พรบเลือกตั้งท้องถิ่น หก ฉบับ และระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสาระสำคัญหลายประการที่ควรรู้ ตามกฎหมายเดิม การจัดการเลือกตั้งระดับท้องถิ่น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะเป็นผู้ดำเนินการ แต่กฎหมายฉบับใหม่ระบุให้กกต.เป็นผู้รับผิดชอบ แต่สามารถมอบให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือกระทรวงมหาดไทย เป็นผู้จัดการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นได้ และมีการกำหนดคุณสมบัติของผู้มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง แต่เดิมที่กำหนดให้ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน และต้องเสียภาษีบำรุงท้องที่ ติดต่อกันอย่างน้อย สาม ปี ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ตัดเรื่องการเสียภาษีระดับท้องถิ่นออกไป และกำหนดคุณสมบัติของผู้สมัครรับเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญใหม่ ต้องไม่มีคดีทุจริต หรือมีคดีความติดตัว และจะต้องได้รับคะแนนเสียงมากกว่าคะแนนของคนที่ไม่เลือกผู้ใด กฎหมายฉบับนี้ผู้ได้รับการเลือกตั้งอยู่ในวาระครบ สี่ ปี นายณัฐเศรษฐ์ ราชไชยา ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน กล่าวถึงพรบเลือกตั้งท้องถิ่น ว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายใหม่นี้จะแบ่งออกเป็นสองระยะ คือระยะแรก เลือกตั้งใน สี่สิบ จังหวัดที่ไม่เปลี่ยนแปลงเขตเลือกตั้ง และระยะที่สอง เลือกตั้งใน สามสิบหก จังหวัดที่ปรับเปลี่ยนเขตเลือกตั้ง
หลังจากการเลือกตั้งระดับชาติหรือการเลือกตั้งสสสิ้นสุดลงนะครับก็จะมีการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นอันประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นอันดับแรกนะครับเนื่องจากไม่ต้องไม่ต้องมีการแบ่งเขตนะครับก็จะอาศัยจังหวัดเป็นเขตเลือกตั้งนะครับส่วน จำนวนจำนวนของสมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนั้นมีจำนวนที่ลดลงจากเดิมนะครับยี่สิบสี่จะเหลือสิบแปด
ในส่วนของการตรวจสอบทุจริต กกต.สามารถตรวจสอบการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมในเชิงรุก โดยมีสิทธิ์ในการตรวจสอบเมื่อได้รับข้อมูล ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีการทุจริตเกิดขึ้น โดยไม่ต้องรอให้คนมาร้องเรียน หากตรวจสอบแล้วพบว่ามีการทุจริตเกิดขึ้นจริง กกต.มีสิทธิ์เพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งเป็นระยะเวลา สิบ ปี พร้อมกำหนดให้ผู้ทุจริตรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วย